สวัสดีวันพฤหัสเปิดร้านนะคะ อันนี้เป็นคลิปของเมื่อวานนะ <laughs> เมื่อวานถ่ายคลิปไว้ แพ็คของให้ลูกค้า ลูกค้ามาส่งของช่วงประมาณบ่ายสามแต่ว่ารถแฟดมารับของไปแล้ว แฟดมาเร็วเพราะว่ากลัวฝนตก อยากจะเรียนแจ้งลูกค้าแบบนี้นะคะ คือถ้ามาส่งก่อนเที่ยง ของอาจจะถูกส่งให้กับแฟดน่ะภายในวันนั้นทันที แต่มันก็แล้วแต่บางวันจุ๋มก็ไม่สามารถ control ได้อะมัน un uncontrol มันนอกเหนือการควบคุมของเราแล้ว คือจุ๋มกดเรียกตอนเที่ยงอ่าเขาอาจจะมาเที่ยงห้าสิบก็มีนะคะ บางครั้งแฟดอาจมาเร็วมาช้า ก็คือถ้า ส่งก่อนบ่ายสองก็จะถูกส่งให้กับอ่ารถขนส่งอ่ะภายในวันนั้นทันทีนะคะ ออกจากจุ๋มอ่ะภายในวันนั้นทันที แต่ถ้าลูกค้ามาส่งช้า ส่งเอ่อสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถูกส่งในวันถัดไป ของก็จะอยู่กับจุ๋มอีกหนึ่งคืน แต่ถ้ารถแฟดมาช้า ก็มีนะคะ บางวันแฟดมารับประมาณหกโมงเย็นอย่างเงี้ย ของของลูกค้าก็จะถูกส่งภายในวันนั้นทันที ซึ่งมันเป็นกรณี case by case เนาะ ถ้าแฟดมาเร็ว ของลูกค้าถ้ามาส่งประมาณบ่ายสามก็ยังไม่ถูกส่งออกไปนะคะ แต่ถ้ามาก่อนเที่ยงอะภายในวันนั้นแน่นอน <laughs> ยังไงก็มาส่งได้ตลอดนะคะ ทักมาหาแม่ค้าก่อน ทักแชทมาได้เลย หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ แม่ค้าตอบแชทเร็วทักมาได้ ถ้าไม่ตอบแสดงว่าอาบน้ำ <laughs> หรือว่าไปสวดมนต์ <laughs> ยังไงก็ทักมาก่อนได้นะ ว่าเปิดร้านหรือเปล่า อันนี้ลูกค้ามาตอนค่ำนะ ตอนเดินออกกำลังกายพอดี <laughs> ก็เลยเจอกัน ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนมา support มาถ่ายเอกสารมาปริ้นงานมาส่งพัสดุ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ นี่แพ็คจะเสร็จ อันนี้ลูกค้าใหม่ จะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้ของลูกค้าจะถูกส่งในวันถัดไป คลิปนี้แค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย